สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel ครับชื่อเกมมากคือเวผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวเสริมเกมโปรดของผมอีกเกมหนึ่งเลยนะครับ นั่นคือเกม Era Expansion Rivers and Roads
Have you any idea why?
อ่ะก็ตามชื่อเลยครับ River and Roads ครับ เกมนี้ตัวเสริมนี้ครับ จะเพิ่มระบบแม่น้ำและถนนเข้ามาครับ เพื่อทำให้การสกอร์แต้มเนี่ยหลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นครับยังเพิ่ม building ใหม่ๆเข้ามาด้วยนะ แน่นอนว่าเกมนี้หลายๆ คนชอบการที่แบบว่าเฮ้ยเราสามารถเลือกที่จะสร้าง building ต่างๆ ได้นะและแต่ละ building เนี่ยก็มีสรรพประโยชน์ เรียกว่าอะไรอ่ะ มีประโยชน์แนวทางที่ต่างกันนะครับ ให้ income ต่างกันให้ประชากรกับเราแบบมันจะมีหลายรูปแบบเนาะซึ่งประชากรก็จะแทนด้วยลูกเต๋าเกมนี้ใครที่เคยเล่นเนี่ยก็จะรู้ดีนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยจะไม่ได้สอนวิธีเล่นนะครับ จะสอนสิ่งที่เพิ่มเข้ามาเท่านั้นนะครับผมถ้าอยากรู้วิธีเล่นนั้นก็สามารถไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะที่ผมรีวิวเกม Era ไว้แล้วนะครับผมหรือถ้าคุณขี้เกียจ search หาครับก็ท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าตัวเสริมนี้มีอะไรน่าสนใจขนาดไหนบ้างครับผม
มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกมทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee Mean Book Board Game และ ไลน์ ไอ ดี แอท มีนบุ๊ก
Setup หน้าตาจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ ก็คือจะมีเพิ่มอะไรนิดนึงนะครับ นั่นคือแม่น้ำนั่นเองนะครับ ความจริงในตัวเสริมนี้ก็จะเพิ่มระบบอ่าสองระบบนะที่ เรียกว่าแปลกใหม่นะครับ เพิ่มการ scoring แต้มก็คือแม่น้ำและถนนนะครับเขาในคู่มือก็แนะนำว่าให้เราเล่นทีละอันเนาะจะเล่นถนนก็เล่นแบบถนนไปก่อนนะหรือเล่นแม่น้ำก็เล่นแม่น้ำนะครับผมให้เล่นทีละอันแต่ว่าผมมาถึงผมก็เล่นพร้อมกันสองอันเลยทั้งถนนและแม่น้ำนะครับ mix กันเลยซึ่งในคู่มือก็ mix ได้นะครับเขาก็บอกอยู่นะ ซึ่งเราเป็นเกมเมอร์อยู่แล้วไงมันเกมมันไม่ได้ซับซ้อนอยู่แล้วนะครับผมโอเค ก็เหมือนเดิมเนาะ setup เหมือนเดิมแต่มีแม่น้ำเพิ่มเข้ามานะครับต่อไปนะครับมันก็จะมีระบบแม่น้ำถนนโดยที่แม่น้ำเนี่ยเขาบอกว่าตอนจบเกมเนี่ย จะ building ที่อยู่ติดแม่น้ำครับจะได้แต้มเพิ่มเป็น สอง เท่าอ่าคล้ายๆกับเหมือนมันอยู่ในกำแพงเลย แต่ถ้ามันอยู่ได้ทั้งติดแม่น้ำและอยู่ในกำแพงด้วยเนี่ยจะได้แต้มเพิ่มเป็น สาม เท่าเลยทีเดียวนะครับผมเฮ้ยมันมีแม่น้ำคั่นเนี่ยเราจะต่อกำแพงได้ยังไงครับมันก็จะมีนี่ครับมีประตูกำแพงให้ด้วยโคตรเท่เลยนะครับในการที่จะให้แม่น้ำเนี่ยผ่านได้นั่นเองนะครับเราก็ต่อกำแพงล้อมปกติเลยเนาะเพื่อให้มันเป็น สอง เท่านะครับนอกจากนั้นมาดูถนนกันครับถนนเนี่ยเขาบอกว่า ตอนจบเกมครับอ่าถนนเนี่ยก็ต้องต่อตรงกันเนาะเส้นเป็นเส้นไปนะครับ แล้วตอนจบเกมเนี่ยใครมีถนนที่ยาวที่สุดอย่างกับคาทานเนาะจะได้แต้มครับเพิ่มอีกเจ็ดแต้มนะครับก็และถนนสร้างง่ายมากอ่าใช้ไม้หนึ่งเท่านั้นเองนะครับไม้หาง่ายกว่าหินอีกนะครับผมไม้หนึ่งสร้างหนึ่งเส้น ถนนจะคล้ายๆกับกำแพงเลยที่มันจะมีความยาวต่างกันหลายอันเนาะแต่ว่าไม่ว่าจะยาวเท่าไหนเนี่ยก็ใช้ไม้หนึ่งเท่านั้นเพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาแย่งกับคนอื่นนะสร้างก่อนก็ได้อันที่ยาวกว่านะครับสร้างที่หลังก็ได้อันที่สั้นกว่าเนาะหรือบางทีเราก็ต้องจำใจเอาอันสั้นเนี่ยเพื่อให้มันพอดีนะครับผมแล้วเวลาเราต่อถนนเนี่ยก็ต้องพยายามให้มันผ่าน building เยอะๆให้มี building ติดกับถนนเยอะๆและที่สำคัญครับเหมือนเดิมเหมือนกำแพงเลยคือสามารถข้ามแม่น้ำได้นั่นเองโดยที่มีสะพานมาอย่างเท่เท่มากๆเลยนะครับผมนอกจากนั้นเนี่ยเวลาที่เกิดกะโหลกสามกะโหลกนะครับผม เวลาทอยได้สามกะโหลกอ่ะถ้าเป็นตัวเก่าใช่ไหมมันจะเพิ่ม squishing area นะครับหรือพื้นที่รกร้างเนี่ยทำให้แบบเราไม่สามารถสร้าง building ได้นะครับแต่ถ้าเป็นตัวเสริมนี้ครับถ้าเราใส่แม่น้ำนะจะมีการน้ำท่วมนะครับโอ้โหยังกับประเทศแถวไหนก็ไม่รู้เนาะที่แบบมีน้ำท่วมแม่งทุกปีเลยนะครับผมแก้ไงก็แก้ไม่ได้ทีนะครับอ่าเวลามันก็จะทำให้แบบทุกคนผู้เล่นทุกคนเนาะจะต้องเอาทายน้ำท่วมเนี่ยมาวางติดไว้กับริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ใช่แม่น้ำอะไรก็ไม่รู้นะอ่าแต่วางติดไว้นะครับผมและในครั้งต่อไปที่โดนน้ำท่วมอีกเนี่ยเราก็ต้องมาวางอ่าไว้ติดให้เอาอันเนี้ยไว้ติดกับแม่น้ำหรือจะต่อกับอันที่เราวางไว้แล้วก็ได้นะครับผมก็เหมือนเป็นน้ำแยกมานะก็เท่ดีนะเห็นไหมบอกก็ดูสวยไปแบบมีมีแบบมีน้ำอะไรมาด้วยนะนะครับผมแล้วก็ความจริงเวลาเล่น mix ถนนกับน้ำเนี่ยทุกครั้งที่แบบโดนสามกะโหลกจากคนอื่นเนี่ยเราต้องวางทั้งแม่น้ำและพื้นที่รกร้างเลยนะคือโหดมากๆเลยนะแต่ความจริงก็ house rule ได้เนาะจะเอาแค่แม่น้ำหรือแค่พื้นที่รกร้างก็ได้ถ้ารู้สึกมันโหดเกินไปนะครับผมนอกจากนั้นก็มี building เพิ่มมาต่างๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับนอกจากถนนและแม่น้ำที่เป็นระบบใหม่แล้วนะครับอ่าคือผมเนี่ยรวมในกล่องตัวหลักหมดเลยคือตัวเสริมทุกอย่างสามารถใส่กล่องตัวหลักได้หมดเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่รู้กันคืออากาศมันเยอะอยู่นะอ่าอย่างเช่นอันนี้ผมชอบมากๆมันคือท่าเรือครับทำให้ในทุกๆตาเนี่ยเราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนทรัพยากรหนึ่งต่อหนึ่งได้เราขาดสมบัติเราเอาไม้ไปแลกสมบัติก็ได้คุ้มค่าจัดนะครับแต่ว่าท่าเรือเนี่ยต้องสร้างที่ริมแม่น้ำครับแล้วก็ต้องหนีให้มันค่อมแม่น้ำอย่างนี้ได้ อ่าเท่ป่ะสวยเนาะสวยเนาะเป็นแบบท่าเรืออยู่ค่อมแม่น้ำนะครับอันนี้ผมก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมชอบมากนะอ่ามาดูว่ามีอะไรใหม่ๆอีกบ้างนะครับเดี๋ยวไล่ดูตามการ์ดเลยเออเห็นการ์ดนี้ตกใจใช่ไหมล่ะเพราะว่าตัวเสริมนี้มาพร้อมกับการ์ดนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะวางไว้กลางโต๊ะเลยนะเพื่อให้ทุกคนเห็นได้ว่าอันไหนใช้ทรัพยากรอะไรบ้างและมีผลอะไรนะครับรวมถึงช่วยในการ set up ด้วยนะถ้าเล่นสองคนอันนี้จะมีสิบเจ็ดหลังเล่นสาม สี่คนมีสิบแปดหลังถ้าเกิดว่าหมดเนี่ยก็ให้พลิกด้านครับก็เท่ากับว่าหมดไปอันนึงแล้วแล้วก็เหมือนปกติเลยถ้าเกิดว่ามัน building หมดทั้งห้าอันเนี่ยรอบนั้นก็จะเป็นรอบสุดท้ายครับแล้วก็จบแล้วก็นับแต้มกันนะครับ building แต่ละอันก็มีแต้มเนาะอย่างที่รู้กันนะครับอันนี้ของเก่าผ่านไปอันไหนของเก่าผ่านไปก่อนนะนี่ของใหม่ครับ Armory นะครับผม ปกติแล้วอ่าเราจะไปปล้นกันหรือป้องกันการปล้นเราก็ใช้ทหารเนาะในการทอยลูกเต๋านะครับเพื่อที่ไปปล้นเมืองคนอื่นเขาแต่นอกจากนี้มันยังมี armory อีกหรือเป็นที่แบบเก็บอาวุธอะไรประมาณนี้มั้งอ่าเก็บเกราะเก็บอาวุธนะครับถ้าเราสร้างได้เนี่ยจะทำให้ทุกครั้งใน phase extort หรือ phase การปล้นสะดมเนี่ยเราจะได้ดาบฟรี สอง อันโดยที่ไม่ต้องทอยลูกเต๋าเลยนะครับโคตรดีคือมันประหยัดข้าวด้วยนะแถมแบบได้ดาบมาเลยนะครับแต่ว่าสร้างยากเนี่ยใช้ treasure ต้อง สอง อันนะครับ treasure เกมนี้หายากมากนะเอ่อมีอะไรใหม่อีกนะครับเอ่ออันนี้ของเก่าเนาะ guild hall มี wharf นะครับ wharf ก็คือท่าเรือนั่นเองนะครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะแต่แล้วเนี่ยก็ทำให้เราสามารถที่จะสลับ resource ได้อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะอ่ามี market ครับเอา market อันเก่า market อันเก่าโทษที hospital อันเก่าอ่า trade fair อันนี้ผมชอบมากสร้างยากนะใช้อันนี้ต้องสามนะครับอ่าแล้วผมเคยสร้างได้โคตรเจ๋งเลย มันคือว่าในช่วง extort ครับตอนที่ปล้นกันเสร็จแล้วเราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนของอะไรก็ได้ครับกับคนอื่นโดยที่เรา force เลยเว้ย force force หมายความว่าเราเลือกเลยว่าเราจะเอาของอะไรเขาแล้วเราก็ให้ของของเราหนึ่งชิ้นนะครับก็ให้ของหาง่ายๆเนาะแล้วเอาของหายากเข้ามานะครับเสร็จแล้วยังได้แต้มอีกนะหนังสือเกมนี้คือแต้มนะครับผมและถ้าวางติดไว้กับถนนได้เนี่ยจะได้แต้มสองแต้มในทุกๆตาเลยนะครับทุกๆทุกๆครั้งอ่ะที่เราสามารถแลกได้นะครับ ก็โคตรดีโคตรดีสร้างได้นี่คุ้มมาสร้างได้แต่ต้นนี้โคตรดีนะครับ Church อันนี้เหมือนเดิมเนาะอ่า Cathedral ของเก่านะครับ นี่ Monastery อันนี้ของน่าไม่แน่ใจของเก่าหรือของใหม่นะ แต่ที่แน่ เออไม่แน่ใจฮะ แต่ว่ามันเซตลูกเต๋าได้นะครับอ่าทอยเสร็จปุ๊บเราก็เลือกหน้าเต๋าได้เลยว่าจะเป็นหน้าเต๋าอะไรเนาะแบบอยากได้ทรัพยากรอะไรก็เลือกเลยนะครับ อันนี้ทำให้ reroll ได้หนึ่งลูกนะครับสำหรับ Chapel นะครับ อันนี้ของใหม่ อันนี้ของเก่า อันนี้ของเก่านะ ของใหม่คือเอามา reroll ลูกเต๋าได้นะครับ หลังจากปกติทอยได้ สาม ครั้งเหมือน King of Tokyo อะไรเนี้ย ก็ทอยได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ได้แค่หนึ่งลูกเท่านั้นนะทำให้แบบเออหลบลูกเต๋าหัวกะโหลกได้นะ เพราะลูกเต๋าหัวกะโหลกมันทำให้เราบางทีลดแต้มหรือว่าทำให้ building หายอะไรเงี้ยว่าไปอ่าในภาคเก่าจะมีเหมืองไม้ มีที่ตัดไม้ แต่นี่มีเหมืองหินแล้วครับอ่าซึ่งหินจะหายากกว่าไม้เพราะนั้นก็เลยสร้างยากกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็ได้ตาละสองเม็ดเลย แต่ว่าเวลาสร้างเนี่ยต้องสร้างไว้ที่มุมของ map เท่านั้นนะอ่าก็มันจะไม่สามารถอยู่ในกำแพงได้เลยนะครับ มี Joinery นะครับ อันนี้ผมก็ชอบมาก มันทำให้ทุกตาเนี่ยเราบิวได้ หนึ่ง ชิ้นนะครับ ปกติต้องทอยลูกเต๋าให้ได้รูปค้อนอ่ะถึงจะสร้างได้เนาะ แต่อันเนี้ยคือไม่ต้องทอยลูกเต๋าเลย เราได้บิวแน่ๆหนึ่งชิ้น ถ้าทอยได้ค้อนอีกก็สามารถบิวเพิ่มได้นะครับ อันนี้ของเก่านะครับ University อันนี้ก็ของเก่านะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือ building ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนาะ หลักๆแล้วคือเรียกว่าเยอะพอสมควรนะทำให้เราเล่นได้หลายท่ามากขึ้นนะครับ แต่ที่แน่ๆคือมีระบบแม่น้ำกับถนนนี่แหละ ที่เป็นอะไรที่ทำให้แบบ puzzle มันซับซ้อนแล้วก็มีเทคนิคมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าครับว่าผมคิดยังไงกับ Era Expansion ตัวนี้บ้างครับ Rivers and Roads
บี Wish ร้านบอร์ดเกมครบวงจร ครบจบในที่เดียว ทั้งบอร์ดเกมสุดฮิตมากมาย บริการห่อปกแบบมืออาชีพ organizer ของเกมต่างๆ และบริการ paint สีโดยผู้เชี่ยวชาญในราคาที่ดีที่สุด หรือถ้าอยากจะลงสีเองทางร้านก็มีอุปกรณ์ต่างๆ จำหน่ายอย่างครบครัน จะซื้อออนไลน์ก็ได้ โอนปุ๊บส่งปั๊บ พร้อมห่ออย่างแน่นหนา สามารถเข้าไปเลือกซื้อเกมเด็ดใหม่ๆ ได้เลย เพียง search B Wish Board Game ทั้งใน Shopee และ Facebook B Wish ครบจบในที่เดียว
ก็อย่างที่เห็นครับเกมนี้เนี่ยหลายๆคนก็โดนตกด้วย visual ที่ดูดีนะครับผมในงาน Essen ที่มันเปิดตัวตั้งแต่ภาคหลักเนี่ยโหคนไปต่อคิวซื้อนะครับซื้อแล้วแล้วก็หมดขายจนหมดในงานเลยนะครับเพราะว่ามันดูดีมากๆเลยต่อให้คนที่ยังไม่ได้ลองเข้าไปเล่นก็ตามเนาะแค่แบบดูอ่านกฎอะไรเงี้ยก็ตัดสินใจซื้อกันเกือบจะหมดแล้วนะครับแล้วก็พอลองเล่นเนี่ยผมก็ชอบอีกนะความจริงเนี่ยไอรีวิวเกมเนี้ย ข้ามไปเพราะว่าผมรีวิวไปแล้วเนาะเราพูดถึงตัวเสริมนี้กันเลยดีกว่าอย่างแรกคือ visual มันยังสวยขึ้นได้อีกเว้ยการที่มีแม่น้ำและมีถนนในเมืองมันดู lively มากขึ้นอีกนะครับมันไม่ได้ดูแบบแบบแข็งๆเหมือนเดิมแล้วมันดูมีน้ำมีถนนอยู่ระหว่างบ้านต่างๆเนาะระบบถนนอยู่ระหว่างหน้าโหแต้มก็เยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็น puzzle ที่ดีมากๆใครที่แบบ ชอบ roll and write เนาะก็จะชอบเกมนี้แบบไม่ยากเลยนะครับผมแบบเหมือนเกม Cartographer ใครชอบเกม Cartographer จะชอบเกมนี้ได้ไม่ยากเลยบอกไปเลยนะครับและตัวเสริมนี้ยังทำให้ระบบ puzzle ที่เอามาเรียงนู่นนี่นั่นเนี่ย มีความลึกซึ้งขึ้นไปอีกนะมีวิธีการได้แต้มเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับอ่าก็ พูดง่ายคือดีคือดีเลยดีเลยทั้งการเพิ่ม building เออแล้วก็เพิ่มระบบสกอร์แต้มเออที่แบบพยายามสร้างริมแม่น้ำก็ต้องแบบให้มีสร้างประตูข้ามแม่น้ำด้วยอะไรอย่างนี้เนาะนะครับดีมากแล้วก็รวมถึงการยืดหยุ่นในการสร้างเลือกสร้าง building ต่างๆตอนนี้มันยากมากที่จะสร้าง building ซ้ำกันอะไรเงี้ยแต่ละคนก็น่าจะมีทางเลือกตัวเองเพราะว่าทางเลือกมันหลากหลายมากยิ่งขึ้นไม่เหมือนตัว ถ้ามีแค่ภาคหลักเนาะบางทีมันก็อาจจะเจอคนที่แบบสร้างคล้ายๆกันบ้างอะไรเงี้ยแค่แบบตำแหน่งไม่เหมือนกันเลยแต่นี้เนี่ยแต่ละคนมีแนวทางตัวเองได้เลยนะครับผมแต่ต้องยอมรับว่า building ที่เพิ่มมาใหม่เนี่ยยังไม่ค่อยมีลูกเล่นหลากหลายเท่าไหร่ผมรอตัวเสริมที่สามเลยผมเชื่อว่าตัวเสริมที่สามต้องมานะครับเกมมันดีขนาดนี้นะแล้วก็ยิ่ง building เยอะยิ่งสนุกนะครับผมแต่ว่าจุดชูโรงของตัวเสริมนี้มันไม่มันไม่ใช่ building ที่เพิ่มมาสำหรับผมนะ ผมรู้สึกมันคือแม่น้ำและถนนนะครับผมก็อย่างที่เห็นเนาะ building มันก็คือเพิ่ม income เหมือนอันเก่ามันก็มีเพิ่ม income ข้าวเพิ่ม income ไม้อยู่แล้วภาคนี้ก็แค่เพิ่ม income หินเพิ่มเข้ามาแล้วก็เพิ่ม income การ build อ่าทำให้ build ได้แบบแบบไม่ต้องถอยลูกเต๋าอะไรเงี้ยแล้วก็เพิ่ม income ทหารเหมือนทำให้ได้ดาบฟรีอะไรเงี้ยเหมือนเป็นการเพิ่ม income ต่างๆที่มันยังไม่มีในตัวหลักซะมากกว่าส่วน building ที่ให้แต้มเฉพาะทางอะไรเงี้ยไม่มีมาเลยนะครับซึ่งก็ยังมีแค่ตัวหลักที่แบบเอ้ยแต้มตอนจบเกมตามลูกเต๋าเอ้ยแต้มตอนจบเกมตามพื้นที่รอบๆอะไรประมาณนี้นะครับในตัวเสริมไม่มีมาให้แต่ตัวเสริมเนี่ยก็อย่างที่เห็นคือแม่น้ำและถนนนั่นเองสิ่งที่ผมขัดใจครับมีอยู่อย่างเดียวคือการให้แต้มของถนนครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมขัดใจตั้งแต่ภาคหลักและคือการให้แต้มของกำแพงนั่นเองนะครับผมที่ ใครที่เนื้อที่ข้างในกำแพงมันเยอะที่สุดอะแต้มมันจะกระโดดขึ้นมาเลยเว้ยอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับคือใครที่มีถนนยาวที่สุดแต้มกระโดดมันเจ็ดแต้มเจ็ดแต้มมันเยอะมากๆเลยนะกลายว่าเล่นกันสี่คนเนี่ยก็มันจะมีคนหนึ่งอะแต้มกระโดดจากถนนและแต้มกระโดดจากกำแพงนะครับผมก็ทำให้อีกสองคนที่เหลือต่อให้เขาจะพยายามเล่นสายอะไรขนาดไหนก็ตามเนี่ยก็อาจจะแพ้ได้ง่ายๆเลยนะครับผมรู้สึกการให้แต้มเนี่ยมันไม่ค่อย balance เท่าไหร่นะแต่มันก็เป็นสิ่งที่แบบว่า ปรับเปลี่ยนกันได้เพราะเกมนี้มันดูมาจริงมันไม่ fix เลยเว้ยผมก็เลยใช้วิธีแบบว่าเออแต้มอ่ากำแพงพื้นที่เยอะที่สุดเนี่ยมีที่สองด้วยอ่ะที่หนึ่งเท่าไหร่ที่สองเท่าไหร่ถ้าเล่นสี่คนก็จะมีที่สามด้วยแต้มก็จะลดหลั่นกันไปเนาะทำให้เขาพอได้แต้มบ้างอุตส่าห์สร้างกำแพงอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็รวมถึงแต้มจากถนนด้วยมีที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วก็ลองเอาไปเล่นกันดูครับแล้วจะรู้ว่าเฮ้ยแต้มมันจะ smooth มากยิ่งขึ้นเนาะมันจะสูสีแล้วก็ balance มากยิ่งขึ้นนะครับผม นะก็ เอาจริงนอกนั้นไม่มีอะไร แย่เลยนะครับการน้ำท่วมอะไรเงี้ยผมรู้สึกดีกว่าการที่แบบเป็นพื้นที่แห้งแล้งเนาะมันดูดีมันดูแบบนะแบบเออเมืองเรามีแอ่งน้ำมีอะไรก็คือดูเท่ดีนะครับผมแบบสวยอะพูดง่ายๆคือเป็นเกมที่แบบสวยมากๆเลยแล้วก็ไหนๆก็อวยสปอนเซอร์แล้วกันคือเหมือนบีวิชอะบีวิชเขาแบบมีเอาไป paint เนาะโหแล้วโคตรสวยเลยอะแบบกลายเป็นเมืองแบบที่แบบดู lively มากๆเลยพอทุกอย่างมันมีสีนะครับแต่ว่ามันก็ดูอาจจะหยิบจับยากหน่อยนะเพราะว่ามันอาจจะลายตาแต่ก็เนาะคนเล่นเกมนี้หนึ่งคือเน้นความสวยของเกมอยู่แล้วคือเพราะความสวยเนี่ยมันทำให้เราเล่นแล้วเราเพลิดเพลินไปกับมันได้นะครับสองคือครับ มันนอกจากความสวยแล้วมันยังมอบความสนุกให้อีกนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมเซอร์ไพรส์กับเกมนี้มากๆเลยตอนแรกไม่ได้คาดหวังความสนุกอะไรกับมันมากเลยแต่ไม่เฮ้ยสนุกที่หายเลยสนุกกว่าโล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 อะไรก็สนุกกว่า Roll and Write หลายๆเกมที่ผมเคยเล่นอีกนะครับผมสำหรับเกมนี้ Era นะครับแล้วก็ตัวเสริมเนี่ยทำออกมาได้อย่างแบบดีอ่ะแบบมันมาเซิร์ฟความเป็นเกมเมอร์ของผมไปอีกระดับหนึ่งความจริงผมเบื่อตัวหลักแล้วพูดตรงผมเบื่อตัวหลักแล้วนะครับเพราะว่า building มันมีให้เลือกไม่เยอะนะครับแล้วก็รวมถึงการได้แต้มเนี่ยมันก็มีความไม่ make sense นิดนึงนะแต่เราก็ adjust กันได้ด้วย house rule อย่างที่บอกไปว่าตัวเสริมนี้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหสนุกขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับผมเพราะว่าเราต้องคิดเยอะมากขึ้นอ่าคือถ้าคิดเยอะแล้วสนุกเนี่ยผมโอเคซึ่งอันนี้เป็นการคิดเยอะมากขึ้นและสนุกมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับสนุกแบบ ดีดีขึ้นเลยนะครับผมดีขึ้นเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับตัวเสริมตัวนี้ครับ Expansion Rivers and Roads นะครับสำหรับเกม Era ครับ Zemaki Gaming ครับขอให้เป็นตัวเสริมที่ Amazing ครับ Amazing เลยผมรู้สึกว่าทุกคนต้องมีนะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่สิ่งระบบที่เพิ่มเข้ามาแล้วทำให้ลูกเล่นอ่ะมันหลากหลายแล้วก็มีความลึกในการได้แต้มนะครับซึ่งความลึกในการได้แต้มเนี่ย ถ้ามันไม่ได้มาพร้อมกับความยุ่งยากอะยังไงมันก็ดีนะครับคือมันไม่ได้ยุ่งยากเพิ่มขึ้นด้วยระบบเกมอะไรก็สอนได้ง่ายเหมือนเดิมแต่ว่าเออมันมีความลึกอยู่นั้นเขาเรียกว่านุ่มลึกอะคือไม่ได้ลึกและซับซ้อนยุ่งยากแต่มันลึกแล้วแบบ แล้วแบบทำให้เราแบบ มีท่าเล่นลูกเล่นหลากหลายแล้วเราไม่เบื่อมันอะไรเงี้ยนะครับและที่สำคัญครับที่เพิ่มมาคือตรงนี้ครับทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นอีกครับทำให้เห็นได้ว่าเฮ้ย building เนี้ยหมดแล้วนะเราก็ พลิกด้านไปด้านนี้อะไรเงี้ยแต่เวลาเล่นเนี่ยผมจะ building มากองข้างๆการ์ดด้วยครับแบบหยิบมากองเลยมันก็จะเห็นได้ว่าเฮ้ย building ประเภทไหนเหลือเท่าไหร่บ้างแล้วมันดูง่ายมากความจริงอันนี้มันควรให้มาตั้งแต่ตัวหลักเลยเว้ยแต่เหมือนทางดีไซเนอร์ก็เพิ่งคิดได้มั้งว่าเอ้ยถ้าทำการ์ดอะไรเงี้ยผู้เล่นก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็จะเห็นได้ชัดเจนขึ้นว่าเฮ้ยตัวไหนใกล้หมดอะไรยังไงบ้างนะครับผมก็เป็นตัวเสริมที่เรียกว่า must have สำหรับคนที่ชอบ Era จริงๆนะครับผมก็ให้ excellent ไปเลยนะครับผมแบบ อยากเล่นอีกเลยนะครับผม <laughs> เพิ่งเล่นไปเมื่อสองวันที่แล้วนะนะครับแต่ละคนก็แบบ เดือดเดือดมากโดยเฉพาะการปล้นกันอะไรเงี้ยนะครับผมก็ ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ อันนี้พูดแต่ตัวเสริมนะสำหรับตัวหลักครับ ก็เดี๋ยวจะมีลิงก์ขึ้นให้ตรงมุมนี้เนาะก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ ว่าตัวหลักเนี่ยเป็นยังไงมีวิธีเล่นยังไงน่าสนใจขนาดไหนนะครับ ขอบคุณที่ตามรับชมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะสับกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้